ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตการต่อสู้ของลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุล กลางดงไฮโซ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังกลางดงไฮโซ
มันน่าจะเป็นลูกของพวกเราจริงๆนะ ถ้าเรามีลูกได้ แล้วดีอย่างไอ้ดาวเนี่ย คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนเป็นแม่นะ
เออ ข้าก็คิดแบบเอง อดคิดถึงแม่จริงๆของมันไม่ได้นะ ว่ามันทิ้งลูกได้ลงคอได้ยังไง นี่ถ้ามันได้มาเห็นว่า ลูกที่มันทิ้ง เป็นเด็กดียังไง มันจะรู้สึกเสียดายบ้างไหมเนาะ
อาลาว นี่ลึกกลับมาจากมหาวิทยาลัยแล้ว
จ้าแปะห่วง มีอะไรให้ดาวช่วยไหมจ๊ะ
ฉันซื้อทองหยอดมาให้อาห่วงน่ะ
จ้าจ้าจ้าโอ้ยขอบใจแม่พิมพาโอ้ยเอาไปใส่จำให้กินเลยนะ ว่าอยากกินเต็มทีแล้ว
งั้นรอเดี๋ยวนะจ๊ะ
จ้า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 
อ้าวนพิมพ์กลับมาแล้วเหรอ
อ่ะจ้าซื้อขนมมาให้เธอด้วยนะธนง
ขอบคุณฮะ อ้าวดาวเรียนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้ะ
ดาวพี่สอบชิงทุนไปเมืองนอกได้แล้วนะ
เหรอจ๊ะอ๋อดีใจจังเลยอะ
เอาโอ้ยนะหัวมังลีนะสอบชิงทุงไล่สักกล่องนะอ้วกก็เลยไม่ต้องส่งเสียให้อีเลียงอ่ะ
แล้วไม่ดีเหรอเตียผมสอบชิงทุนได้เนี่ยเตียก็ไม่ต้องเสียเงินส่งผม
ลีสิไม่เสียเงินส่งหรือไปเรียงเนี่ยอ้วจะไล่เก็บเงินกล้องนี้นะไว้เป็นสินสอดขออาลาวให้หรือไง
จริงนะเตีย
เอาจริงสิบ้า
ดาวดีใจไหม
ดีใจเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่เตียเก็บเงินไว้ขอดาวให้พี่ไง
พูดเล่นกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพูดจริงใช่ไหมเตีย
อาแปะพูดจริงนะอารามนะ
แต่ดาวจะถือว่าพูดเล่น
อ้าว
ทำไมอะดาว
ก็ดาวยังเรียนไม่จบเลยมาพูดเรื่องนี้กันทำไมอ่ะ
อุ้ยเอาเราของอีกแล้วอ่ะฮะ
ดาว งั้นดาวเรียนจบพี่มาพูดเรื่องนี้ใหม่ได้ไหม
ให้ดาวเรียนจบก่อนแล้วค่อยมาว่ากันดีไหมจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า งั้นน่ะ พี่จะรอจนดาวเรียนจบก่อนนะ
แล้วตัวเองก็ต้องเรียนให้จบด้วยนะ
จ้าพี่จะตั้งใจเรียนให้จบภายใน2 ปีรับรองเลย
มันจะมีเงินถึง100 ล้านเลยเหรอคะคุณพี่
มันก็เป็นไปได้นะ ดูมันซื้อรถสิคันละ2 ล้านยังซื้อได้หน้าตาเฉย
สีว่ามันอาจจะขายตัวให้พวกเสี่ยที่มีเงินเป็นพันล้านก็ได้นะคะ
ฮะเสี่ยคนไหนมันตาบอดมันเลือกนางก้านแก้วนางคนเจ้าเล่ห์
อ๋อคุณกล้านะกลับมาแล้วล่ะค่ะคุณหญิง
กลับมาแล้วเหรอลูกไงได้งานไหม
อ๋อครับได้ครับ พรุ่งนี้เริ่มงานเลยฮะ
ดีจริงๆเลยลูก
หลานน้านี่เก่งจริงๆอ่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เห็นพ่อกล้าแล้วนึกถึงลูกนางพวกนั้นนะคะคุณพี่แม่มันขายตัวแล้วลูกมันล่ะ
ดาว เขากำลังพูดถึงดาวลอยหรือเปล่า
มีเหรอคะที่มันจะรอด แม่ของพวกมันทำตัวยังไง ลูกมันก็ต้องทำตัวอย่างนั้นแหละค่ะ
ไม่จริง ดาวต้องไม่ทำตัวแบบนั้น
คุณพี่พ่อกล้าจะได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดินขึ้นข้างบนแล้วนี่คงไม่ได้ยินละมั้ง
ถึงได้ยินก็จะเป็นไรไปคะ นางดาวลอยมันน่ะป่นปี้ไปแล้วเหรอคะ
คุณพี่คะ แล้วเรื่องหนูปลายฟ้าล่ะคะ
หนูฟ้าเขากำลังจะบินกลับมาเรียนจบแล้วเหมือนกัน
แล้วจะให้แต่งงานกับพ่อกล้าไหมคะ
แต่งสิยังไงก็ต้องแต่ง
สุดาลาออกไปแล้วจริงๆเหรอชุลี
เออลาออกไปแล้ว
เสียดายจังเลยอ่ะอาจารย์สอนดีออก ทำให้ฉันรู้เรื่องภาษาอังกฤษดีขึ้นตั้งเยอะ
อาจารย์คนใหม่อ่ะเขาว่ามาจากเมืองนอกด้วยนะคงพูดอังกฤษไฟแลบกว่าอาจารย์สุดาอีกมั้ง
เฮ้ยอาจารย์สอนภาษาคนใหม่มาแล้ว
หรอเป็นไงหน้าตาดุไหม
ดุบ้าอะไร หล่อเป็นบ้าเลยแก
หล่อเหรอ
เดี๋ยวเห็น ดาว หล่อเป็นบ้าเลยแก
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ตื่นเต้นสิมีอาจารย์ล้อหล่อมาสอนแบบเนี้ยการเรียนก็คงจะคึกคักน่าดูเลย
เฮ้ยเห็นขากางเกงเดินมาแล้วอ่ะ หยุดพูดก่อนนะดูอย่างเดียว
จะหล่อสักขนาดไหนกันเชียร์ หน้าตาจะเป็นยังไงนะ ถึงว่าหล่อนักหล่อหนาน่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน
คุณกล้านี่ คุณกล้ามาเป็นอาจารย์สอนหนังสือในห้องเรียนของเรา ดาวทำไมมือไม้แล้วก็ใจมันสั่นอย่างนี้ล่ะ
ดาวนั่งก้มหน้าทำไม นี่เห็นหน้าอาจารย์หรือยัง
คือ
ไม่ทราบมีอะไรหรือเปล่าครับ
อาจารย์ถามเราอ่ะตอบไปสิ
คุณกล้า ต้องเห็นเราแล้วล่ะ
มีอะไรกันเหรอครับ
หนูคุยกับเพื่อนเรื่องอาจารย์ค่ะ
อ๋อ คุยว่าไงฮะ
คือ
อ้าว แล้วทำไมเพื่อนคนนั้นถึงก้มหน้างุดเชียวครับ
นั่นสิคะก้มหน้าทำไมก็ไม่รู้ดาวเงยหน้าสิอาจารย์มองมาแล้วนะ
สงสัยดาวก็ไม่กล้ามองหน้าอาจารย์น่ะเพราะอาจารย์หล่อมั้งคะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับที่ชม ผมกล้าหาญครับ
อุ๊ยชื่อเท่จังเลยค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ งั้นผมขอชื่อนักศึกษาทุกคนด้วยครับ ขอให้เข้าสู่การเรียนด้วยกัน ขอชื่อนักศึกษาแถวแรกก่อนนะครับ เริ่มจาก ขวามือผมก่อนเลย เชิญครับ
อุษาแสงไทยค่ะ
ชุลีพรกรงามค่ะ
ถึงคิวเราแล้วเหรอ จะทำยังไงดี
ดาวลุกสิ
เฮ้ยเป็นอะไรอะดาว รากงอกก้นแกหรือไง
นั่งก้มหน้า ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมา แต่ว่าเอ๊ะ รู้สึกคุ้นๆ ไปจะเห็นไม่ค่อยชัดก็เถอะ เชิญครับ
นี่ลุกเร็ว
เราคงจะบ่ายเบี่ยงไม่ได้แล้วล่ะ เราคงจะต้องยืนขึ้นแล้ว
อ๋อลุกขึ้นแล้ว แต่ก็ยังพยายามจะก้มหน้าอยู่ดี เอ๊ะนั่น
ดาวลอยบัวบานค่ะ
ดาว เป็นดาวจริงๆด้วย ดาวได้อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ด้วยเหรอ
เอ๊ะทำไมอาจารย์มองดาวอย่างนั้นหรือว่าตะลึงในความสวยของเพื่อนเราเนี่ย
อาจารย์คะอาจารย์
ครับ เชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ฉันงงจังเลยนะอุสาทำไมอาจารย์กล้าหาญถึงตะลึงเมื่อเห็นหน้าดาวอ่ะ
ก็ต้องถามดาวสิ ว่าตะลึงเพราะอะไรว่าไงดาว
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ฉันว่านะเพราะว่าเธอสวย
ไม่หรอกเธอก็พูดเกินไปนะชุลี
<laughs> ไม่ยอมรับความจริงนะเธอเนี่ย
นี่ วันนี้ไปเที่ยวห้างกันไหมดาว
ไม่ล่ะฉันต้องรีบกลับไปช่วยแม่ขายของ
เธอนี่ ชวนไปไหนน้อยนักที่จะไปด้วย
เออชวนไปไหนแล้วเซ็งเป็ดเลยเนี่ยครอบครัวเธอนะฉันไปเห็นมาแล้วมันรวยไม่น้อยเลยนะดาวอยู่บ้านเจ้าคุณแล้วยังมีร้านขายข้าวขาหมูขายของใช้ทั่วไปอ่ะรวยกว่าบ้านฉันอีกนะ
นั่นมันของแม่ฉันนะไม่ใช่ของฉัน
อย่าไปพูดเลย ดาวก็เกิดมาแบบไม่มีอะไรเลย
มันก็จริงนะอุสาฉันเกิดมาแม้แต่พ่อกับแม่ก็ยังไม่มี ที่มีก็แม่ที่เลี้ยงฉันมาเท่านั้น แต่ว่าฉันก็รักแม่ทุกคนเลยนะ
เอ้า พูดแล้วยังจะร้องไห้อีกไม่เอาไม่ฟังละถ้าไม่ไปอ่ะงั้นก็แยกกันตรงนี้แล้วกัน
จ้า เย้ากันให้สนุกนะ
จ้าไปชุลี
เอ๊ะนั่น รถคุณกล้านี่
ดาว
อาจารย์
ขึ้นรถสิครับ
ดาวจะไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ
ผมจะไปส่ง นี่
คือ
คนมองใหญ่แล้วนะดาวขึ้นรถเถอะ
คุณกล้าก็ขับรถไปสิคะ มาจอดคุยกับดาวทำไมอ่ะ
ดาวขอร้องเถอะ ขึ้นรถนะไม่งั้นน่ะ ผมจะลงจุดดาวขึ้นรถเลย
คุณ
ผมทำจริงๆนะ ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นผมจะลงจากรถแล้วนะ
ดาวจะไปขึ้นรถแล้วค่ะ
ต้องให้ขู่แบบนี้ถึงจะยอม <laughs> ทำไมเงียบไปล่ะ ไม่ยอมพูดกับผมสักคำอ่ะ
อาจารย์ทำแบบนี้ คนที่เห็นเขาจะคิดยังไงอ่ะ มันไม่ดีเลยนะคะ
ทำไม ผมกับดาวเคยรู้จักกัน ผมเรียกดาวขึ้นรถ มันไม่ดีตรงไหนเหรอ
ก็คนเขาไม่รู้นี่คะว่าเราเคยรู้จักกัน เขาจะเข้าใจผิด
ช่างเถอะจะเข้าใจอะไร ก็คงไม่ผิดเท่าไหร่
อาจารย์หมายความว่ายังไงคะ
<laughs> ไม่มีอะไรดาว นี่ผมนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าจะมาเจอกับดาวที่นี่ นับว่าเป็นโชคดีของผมล่ะ ที่เทวดาดลใจ ให้ผมมาสมัครสอนที่นี่ ก็ได้เจอดาว ผมดีใจที่สุดเลย
ดาวก็ดีใจค่ะ แต่พูดอย่างคุณไม่ได้
ตอนนี้ครอบครัวของดาวเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีค่ะ
แม่พิมพ์แม่แก้วแม่ขวัญ ตอนนี้ค้าขายอะไรเหรอ
แม่แก้วแต่งงานแล้ว แต่เป็นม่าย ส่วนแม่ขวัญอยู่กับแม่แก้ว ส่วนทางด้านแม่พิมพ์ ตกลงอยู่กับแปะห่วงแล้วล่ะค่ะ
อ๋อดีจ้ะนะ ทุกคนอยู่สุขสบายดี ดาวได้เรียนมหาวิทยาลัยที่นี่ แสดงว่าฐานะทางบ้านก็ดีขึ้นด้วย ผมว่าไปหาอะไรทานกันก่อนดีไหม
ดาวอยากกลับบ้านค่ะถ้าคุณกล้าหิว ไปทานข้าวขาหมูไหมคะ
ตกลงเลยผมจะไปทานข้าวขาหมู บ้านดาวอยู่ในซอยนี้เหรอ
บ้านแม่แก้วค่ะไม่ใช่บ้านดาว
อ๋อ
เสียดายนะคะร้านแปะฮวงปิดก็เลยอดทานข้าวขาหมูเลย
ไม่เป็นไร ผมยังไม่หิวเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวเจอนักแก้วนักขวัญ จะชวนไปทานข้าวนอกบ้านกันนะดาวนะ
ไม่ทราบว่าแม่แก้วจะไปหรือเปล่านะคะ
ไปสิผมชวนแล้วถึงไงก็ต้องไปไม่งั้นก็ต้องบังคับกันละ อ้าวขำอีก นึกว่าผมพูดเล่นเหรอผมทำจริงๆนะ
บ้านดาวอยู่นั่นค่ะเอ้ยบ้านแม่แก้วนะคะ
หลังไหน
หลังบ้านเจ้าคุณนั่นไงคะ
นี่เหรอบ้านน้าแก้ว เป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่ นี่น้าแก้ว แกรวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นอย่างที่พี่ศรีพูด ว่าน้าแก้วก็มีเสี่ยเลี้ยง
อ๋อนั่นไง แม่แก้วอยู่ที่สนามหน้าบ้านพอดีเลยเชิญค่ะอาจารย์
เชิญนั่งค่ะคุณกล้า
ขอบคุณครับ
ไปเจอดาวได้ยังไงล่ะคะ
ผมไปสอนที่มหาวิทยาลัยที่ดาวเรียนนะครับ
อ้าวจริงเหรอเนี่ย แหม โลกมันกลมจริงๆ
น้ำใบเตยค่ะ
นี่ดาวยังต้มน้ำใบเตยอยู่อีกเหรอเนี่ย
ค่ะ
ของดีมีประโยชน์จะทิ้งทำไมล่ะคะ
แม่แก้วร้านแปะฮวงปิดทำไมอะจ๊ะ
แปะห่วงเขาเป็นลมแม่พิมพ์ก็เลยพาไปหาหมอแม่ขวัญก็เลยไปเป็นเพื่อน แม่ก็เลยเฝ้าบ้านคนเดียว
แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็โทรมาบอกแล้วล่ะว่าเป็นความดัน คงทำงานหนักนั่นแหละ แม่ก็เลยว่าจะให้เขาเลิกค้าขายดีกว่า ขายข้าวแกงเนี่ยมันต้องตื่นแต่เช้า แม่ว่าจะเปิดร้านเสริมสวยให้แม่พิมพ์กับแม่ขวัญทำดีกว่า ดาวว่าไงล่ะลูก
ก็ดีนะจ๊ะแม่ ร้านเสริมสวยน่าจะเหนื่อยน้อยกว่าร้านขายข้าวขาหมูนะแต่ห่วงก็จะได้พักผ่อนมากขึ้น
แปะห่วงน่ะเขาดีต่อเรามากนะคุณกล้าสมัยอยู่เนินนางนอนก็ส่งข้าวส่งน้ำให้กินถึงตอนเนี้ยน้าดีขึ้นก็ควรจะตอบแทนเขา
ครับครับ บ้านน้าแก้วดูใหญ่โตจังเลยนะครับ
<laughs> สงสัยละสิว่าทำไมน้าถึงรวยขนาดนี้
ก็ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ ว่าชีวิตของน้าแก้วจะพลิกผันได้ขนาดนี้
ทุกวันนี้น้ายังงงกับชีวิตอยู่เลยนะคุณกล้า
<laughs> ครับ ผมดีใจนะครับที่ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้น คือผมว่าจะชวนน้าแก้ว ไปหาอะไรทานกันข้างนอกอะฮะ
เอาไว้วันหลังดีไหมคุณกล้าเพราะอีกสักครู่เนี่ยทุกคนก็จะกลับมาแล้วล่ะ คงจะหาซื้ออะไรมาทานกันเยอะแยะละล่ะ คุณกล้าก็อยู่คุยกับคนอื่นเขาด้วยสิคะ
เออ อ้าว ขอโทษนะครับรับโทรศัพท์ก่อน ครับคุณแม่ ครับผมอยู่บ้านเพื่อนฮะ คุณธนินมา ทำไมผมต้องรีบกลับด้วยล่ะครับ ครับ ได้ครับ
คุณหญิงแม่เหรอคะ
ใช่แล้วฮะ
เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยน้าเจอคุณหญิงกับคุณน้าคุณกล้าด้วยล่ะ
อ๋อครับ คุณแม่ขอให้ผมรีบกลับ มีแขกมารออยู่ที่บ้านนะฮะ
งั้นก็เชิญเลยค่ะ
อ๋อครับดาวผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
เดินไปส่งคุณกล้าสิลูก
จ้าแม่แก้วไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเราจะได้เจอเขาอีก มันเหมือนฝัน
แหม มองรถจนลับตาเลยนะ
แม่แก้ว
ดีใจละสิที่ได้เจอเขา ดาว ลูกยังชอบเขาอยู่ใช่ไหม
คือ
ระหว่างคุณกล้ากับพี่ธนง ดาวชอบใครมากกว่ากัน
ดาว
ดาวชอบคุณกล้ามากกว่า
ผิดหรือเปล่าจ้าแม่แก้ว
ทำไมคิดว่าตัวเองผิดล่ะลูก
แต่ดาวไม่คู่ควรกับเขา
คิดอะไรแบบนั้น ฐานะตอนนี้ของดาวเนี่ยนะ ไม่เป็นรองใครแล้วนะลูก ไม่ใช่ดาวลอยลูกแม่ค้าร้านเสริมสวยหรือว่าร้านขายเหล้า แต่ดาวน่ะเป็นลูกของแม่ที่เป็นเศรษฐีนีฐานะก็น่าจะพอกับคุณกล้า อาจจะรวยน้อยกว่าเขาก็นิดหน่อยเท่านั้นแหละ อย่าคิดมากเลยนะลูกนะ ถ้าใจดาวอยากจะคบกับเขาดาวก็คบได้ ขอเพียงให้เขาเข้าตามตรอกออกตามประตูให้เกียรติลูกสาวแม่ นั่นแหละลูกทุกอย่างก็จะไปได้สวย
นั่นรถใครอ่ะป้ายแดงซะด้วย
อุ๊ยกลับมาแล้วเหรอคะคุณกล้าขา
นั่นรถใครครับพี่ศรี
อ๋อ รถเจ้าสัวธนินไงคะ
อ้าวแล้วรถคันนั้นนะฮะ
รถคันนี้เจ้าสัวนั่งมากับคนขับค่ะ
แล้วไหนว่ารถป้ายแดงเนี่ยเป็นรถเจ้าสัวไงฮะ
ค่ะรถเจ้าสัว
เอ๊ะมันยังไงอ่ะ
เจ้าสัวแกบอกกับคุณหญิงว่าแกซื้อมานะคะ
ซื้อรถมา แล้วจะไปถึงมาจอดบ้านเรา
เขาบอกว่า ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดคุณกล้าค่ะ
ของขวัญวันเกิดผมนี่นะ โอ้พระเจ้า
<laughs> ลูกฟ้าเขาโทรหาลุงนะบอกว่าอาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดของกล้า ให้ป๋าช่วยหาอะไรให้ดีที่สุดเป็นของขวัญให้กล้าหน่อย <laughs> ลุงก็เลยคิดว่ารถคันเนี้ยน่าจะดีที่สุดนะกล้าเห็นแล้วชอบใช่ไหมจอดอยู่หน้าบ้านนะ <laughs> ชอบมา
ครับ ครับก็สวยดีฮะ
ราคาตั้ง18 ล้านชนะพ่อกล้า
อ๋อครับ ราคาสูงดีฮะ
กล้าหนูฟ้าจะบินกลับมาถึงเมืองไทยคืนวันเสาร์นะ ทันวันเกิดกล้าพอดี
ครับ
นี่น้านึกได้แล้วงั้นวันที่หนูฟ้ากลับพ่อกล้าก็ขับรถคันนี้ ขับรถคันที่เจ้าสัวธนินซื้อมาให้เนี่ยแหละไปรับหนูฟ้าดีไหมจ๊ะ
เออ
ยังไงแล้วก็หากวันนั้นลุงติดธุระนะวานกล้าไปรับน้องหน่อยนะ
ครับครับ
อุ้ยคุณพี่ขาพ่อกล้าเนี่ยน่ารักจังนะคะ
ดิฉันขอบคุณเจ้าสัวมากนะคะที่ให้ของขวัญสูงค่าแก่ลูกชายดิฉัน ขอบคุณจริงๆค่ะ
ทำไมเองถึงไม่สบายใจ ลูกเราอะคบกับไฮโซมีแต่คนเขาจะดีใจ
นางขวัญ ข้าห่วงอาห่วงกับอาหุย
ห่วงทำไม
อ้าวเอ็งก็รู้ ว่าอาหุยเนี่ยชอบไอ้ดาว นี่หากอาหุยรู้ว่าดาวไปคบกับคุณกล้าหาญอีก อาหุยจะเสียใจ และนี่จะต้องไปเรียนต่อ หากยังเสียใจอยู่จะไปเรียนได้ยังไง ส่วนอาห่วง เขาเป็นความดัน แล้วก็เริ่มเป็นโรคหัวใจ หากคิดมากเสียใจเรื่องลูกอาการมันก็จะไม่ดีขึ้น
สรุปว่า เอ็งห่วงผัวกับลูกเลี้ยงว่างั้นเถอะ
นางขวัญ เอ็งคิดว่าเขาห่วงคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองงั้นเหรอ
ไม่เอานะนางพิมพ์ไม่ต้องมีอารมณ์หรอก นางขวัญมันก็ปากอย่างนี้มาตลอดนี่ ข้าก็เข้าใจเองนะ ข้าเข้าใจเองเข้าใจอาฮวงกับอาหุย เขาสองคนน่ะดีต่อพวกเรามาตลอด สมควรที่เราจะต้องดีตอบ แต่ว่าไอ้ดาวน่ะมันชอบคุณกล้าหาญมากกว่า แล้วจะให้ทำยังไง
เอางี้ดีไหมวะ ระหว่างที่อาหุยยังไม่ไปเรียนก็อย่าให้เขารู้เรื่องนี้
อ๋อ เออ งั้นก็น่าจะพอทำได้เนาะ
นี่ ไอ้ดาวอ่ะมันขึ้นบ้านมาแล้ว
เรียกมาคุยให้รู้เรื่องนี้ไปเลย
ดาวอย่าเพิ่งเข้าห้องลูกมาคุยกับแม่ก่อน
แม่ประชุมกันเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
เรื่องดาวนั่นแหละลูก
มีอะไรเหรอจ๊ะแม่แก้ว
ดาว แม่พิมพ์เขาห่วงความรู้สึกอาหุยเรื่องดาวกับคุณกล้า
พี่ธนงเขา
ดาวเอ้ย ท่านนงน่ะเขาชอบดาวอยู่ดาวก็รู้ไม่ใช่เหรอลูก
จ้าแม่ แต่ว่า ดาวรักพี่ธนงเหมือนพี่ชายนะจ๊ะแม่พิมพ์
แม่ทุกคนก็รู้ใจดาวดีแต่แม่อยากให้ดาวน่ะอย่าให้ธนงเขาเสียใจในช่วงนี้
ไอ้ดาวมันทำหน้างง นี่ แม่พิมพ์เขาหมายถึงว่าอยากให้ดาวน่ะเลิกติดต่อกับคุณกล้า
แม่จะให้ดาวเลิกติดต่อกับเขา
แม่พิมพ์เขาไม่ได้หมายถึง ไม่ได้ขอถึงขนาดนั้นหรอกลูก
ดาว อย่าทำหน้าเหมือนกับว่าแม่พิมพ์ทำร้ายจิตใจลูกงั้นสิ แม่หมายถึงว่าแม่อยากให้ดาวน่ะอย่าพาคุณกล้าหาญมาบ้านเราตอนนี้เพราะว่าธนงเขาจะเห็นเขาก็จะรู้
เขาอยากให้ดาวน่ะปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไง แหมแกนี่ก็พูดวกไปวนมาจนลูกมันสับสน
ว่าไงดาว พอทำได้ไหมลูก พวกแม่น่ะไม่ได้ห้ามลูกคบหากับคุณกล้าหรอกนะแต่อยากให้ปิดเรื่องนี้ไว้ก่อน
ได้จ้ะแม่ ต่อไปดาวจะไม่ให้คุณกล้ามาบ้านอีก
ขอบใจมากนะลูกธนงนะเขาจะไปเรียนต่อเดือนหน้าแล้ว
จ้าแม่พิมพ์
ไม่มีอะไรแล้วลูก ดาวจะไปทำอะไรก็ทำเถอะลูกปะ
จ้าแม่แก้ว
เป็นไง สบายใจคือยังวะนางพิมพ์ฮะ
ตอนนี้ก็สบายใจหรอก แต่ต่อไปอ่ะก็ยังไม่รู้
ยังจะมีอะไรอีกวะนางพิมพ์ เองนี่มันสารพัดเรื่องจริงนะ
ข้าไม่ได้เป็นคนคิดน้อยอย่างเองนี่นางขวัญ วันๆคิดแต่เรื่องกินเหล้าเมายาแค่นี้ก็จบ
ว่านางนี่ ว่าข้าขี้เมาเหรอนี่ข้าไม่ได้กินเหล้ามาเป็นอาทิตย์แล้วนะโว้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเอากันอีกแล้ว เอ็งสองคนนี่พูดกันไม่เกิน 2-3 นาทีจริงๆกัดกันอีกแล้ว
แหมนางแก้วผู้ดีน่ะเขาไม่พูดว่ากัดหรอกโว้ยเขาต้องพูดว่าถกเถียงกัน
อยากเป็นผู้ดีนักหรือไงวะนางขวัญ
หรือเองอยากจะเป็นไพร่เป็นรากหญ้าล่ะนางแก้ว
พอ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  เลิกพูดเรื่องนี้สักที นางพิมพ์ เอ็งคิดอะไรอ่ะ
ข้าก็ห่วงลูกอะนะ กลัวว่ามันกับคุณกล้า จะไปกันไม่รอด
ไม่รอดยังไงวะ ตอนเนี้ยเขามาหามันถึงบ้านเขาหายไป2 ปี กลับมา ก็ยังมาหาไอ้ดาวแสดงว่าเขายังชอบลูกเราอยู่ แล้วมันจะไปกันไม่รอดได้ยังไง
เอ็งลืมไปแล้วเหรอ ว่าแม่กับน้าของเขาน่ะ รังเกียจพวกเราขนาดไหนฮะ
ใช่ ข้าไม่ลืมหรอกว่าพวกเขาอะรังเกียจพวกเรา เพราะพวกเราอะมันจน
พิมพ์ ตอนนี้พวกเรามีเงินแล้วนะ ไม่มากไม่น้อยไปกว่าพวกเขานักหรอก
ข้าคิดว่าเรื่องเงินน่ะมันไม่ได้สำคัญเท่ากับชาติตระกูลของดาวหรอกนะ ข้าว่าเขารังเกียจเรื่องชาติกำเนิดของลูกเรามากกว่า เรื่องฐานะการเงินน่ะเราพอแก้ไขได้ แต่เรื่องชาติกำเนิดของดาวเนี่ยสิ จะแก้ไขยังไง
ท่านผู้ฟังที่รักกลางดงไฮโซจะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุลจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามกลางดงไฮโซในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ